สวัสดีครับ ผมยูเรียสนะครับผมติทำ dreadlock กับเรามาประมาณนานขนาดไหนละ
ประมาณปีกว่าๆแล้วครับพี่
ติใช้ชีวิตอยู่กับมันยังไง การดูแลของติ
อืมถ้าก็ปกติเลยครับ สระผมทุกวันได้เป็นคนปั่นจักรยานออกกำลังกาย
สัก อ่า
ทำงานก็เหงื่อออกอยู่แล้วเป็นคนทำงานกลางแดดกลางลมอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ใช่ไม่มีปัญหาเลย
โอเค รู้สึกว่าถัก dreadlock ไปแล้วผมเราเนี่ยมันบางไปกว่าเดิมไหมอืม
อยู่ที่การดูแลด้วยครับสำหรับผมคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปดึงหรือไม่ได้ไปสะบัดอะไรให้เขาขาดหลุดร่วงออกมาก็ไม่ได้มีผลอะไร
อืม ผมว่า 21AK คือที่สุดแล้วที่จะทำให้ผมของคุณไม่ขาด ในการถัก dreadlock เนี่ยปกติเขาจะคิดว่าผมจะขาดกัน
ครับ
แต่จริงๆถ้าเราความเข้าใจเราถึงพอคุณจะผมไม่ขาดเลยครับ รากผมคุณก็จะไม่มีหลุดไม่มีเด้งด้วยถ้าเกิดคุณดูแลตามที่เราบอก แล้วก็ติก็ดูแลดีมากจริงๆ
ใช่ ครับถ้าเกิดทำกับที่นี่เรื่องการหลุดโอกาสหลุดน้อยมากเลยครับจะใส่หมวกกันน็อกใส่นอนจะว่ายน้ำติผ่านมาหมดเลยใช่ครับ